สวัสดีค่ะ พี่น้องคะวันนี้เข้ามาตลาดนะคะเฮ็ดเมนูขนมจีนค่ะพี่น้องตอนนี้เขาก็นั่ง นำหาอุปกรณ์อยู่นะคะ
สิบบาทนะคะทั้งหมด แถมมีปูอีกหนึ่งถุงเด้อค่ะ ค่ะไม่เป็นไรก็รู้จักอยู่ค่ะโอเค
ป๊าด
จ้ะ
มัดเท่าใดนี่แม่
สามขีดสามขีดเก้าค่ะค่ะเรียกมาเลยไม่เป็นไรเรามาหากันไปเลยใส่ด้วยกันเลย
อ่า
จ้ะ ค่ะเนี่ยเอามาเลยค่ะ
โหระพาเท่าใดค่ะ
อันนี้นะบอกคะเสียสาระแหน่
เอ้ใส่เลยเนี่ย
อันนี้สาระแหน่เด้สามขีดเก้าขีดละเก้าก็ขีดละเจ็ดบาท
เอา
อันนี้ยี่สิบบาทกุ้งนี่ค่ะ
เอาสิบบาทเดี๋ยวว่ามันหลายพอ
สาม อ่าสามขีดนั่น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 นี่แต่ โอ้ยกับว่าถามขึ้นมาเนาะผู้เฒ่าออกมาแลกผักย่างดีได้ล่ะนั่นสี่สิบบาท แลกผักกันย่างดีอืม
อีตู
เอาหาเอาหาอันอันเก้าบาท
ร้านไก่ค่ะพี่น้อง ขาไก่เท่าใดค่ะ ค่ะพี่น้องมาฮอดบ้านแล้วค่ะ เฮาสิเฮ็ดเตรียมของนะคะนี่คือปลาทูค่ะเฮาสิเฮ็ดน้ำยาปลาค่ะพี่น้องแซ่บๆเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะสามโตเอ้ยสามแผงค่ะพี่น้องเดี๋ยวเอามาทำการตำนะคะ ใส่กับพี่น้องขยำเกลือ ล่างค่ะ
ตกเป็นไวเนาะ
ลูกอยู่แล้ว ตำเครื่องค่ะพี่น้อง หอมหัวแดง ตะไคร้ กระชายหมกพริก นี่เราพริกสดนะคะพริกสด เออ สกิปเฟรม ตำเสร็จแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้คือเครื่องนะคะ เครื่องปลาทูหัวตะไคร้ใบมะกรูดบักพริกนะคะ ตอนนี้ก็นั่งลวกผักค่ะ อันนี้ผักบุ้งค่ะพี่น้อง
อยากตัวอย่าง
ทั้งหมดเลยเหรอ
ล้างแล้วก็อยู่ในถุงเหมือนเดิม
มันจะไม่เน่าหรอ เงี้ยนบวกแก้วมีอัน เกือบสิบ่ได้ใส่บ่
สิไปคว้าสิไปคว้าเขาบ่
มานำนี่เด้อ ว่าแล้วมึงก็เอาใส่รถมานำ
หมกผักค่ะพี่น้อง
พอกระเทินตามกดรถ
ใส่ลูกโดดลงไปค่ะ
ลงไปนะครับ
ฝนลิ้นแล้ว
แล้วก็
ฝนลิ้นฝนลิ้น ปรุงค่ะพี่น้อง ตาลนิดนึง ผงนัวค่ะ หอม เกลือ
ขนมเส้นพี่
ขาดว่าไรคือ น้ำปลาร้า ปลาร้ากะดีค่ะพี่น้อง ปลากี้เดือดบ้านเฮานะคะ ใส่ ต้มแกง แซ่บนัวอย่าบอกใครเลยแหละ ฮะ เฮ้ยพี่น้องมึงเด้อ อืม ตักฟองออกค่ะพี่น้อง เขาใส่อั่นไก่หลายเนาะมันก็เลยอั่น เสร็จแล้วค่ะพี่น้องเอาก้อนเลือดลงไปค่ะ หล่นหม้อพอดี ใส่ผักค่ะผักโรยหนาค่ะพี่น้อง อื้อยั่วพี่น้องยั่ว จนล้นหม้อ <laughs> ตักใส่หม้อเล็กนะคะ นี่ค่ะพี่น้องผักนะคะเยอะแยะเลยผักวันนี้มีสะระแหน่ค่ะ
นี่กี่แรงจ้ะ
แล้วก็
เห็นน้ำเสียนบ่
ผักตบ ผักไอแล้วก็ อืมพี่น้อง
แม่น แม่นบ่ที่เขาเห็นมันถึงไหวหนึ่งมันอยู่ไส มันเข้าอันใด โบกองการ
มาค่ะพี่น้องเสร็จแล้วค่ะมีหอด ก้อยข้าวปุ้นน้ำเด้อพี่น้องค่ะว่าสีมาบ่งามแทนกล่องไป เนี่ย นี่ค่ะก้อยข้าวปุ้นพร้อมค่ะพี่น้อง นะคะฝีมือของเราเองนะคะ มาพี่น้องค่ะมากินน้ำกันค่ะมาเด้อมาเด้อ น้อง ลุยเลยค่ะ อันนี้เขา วันนี้เน้นผักค่ะพี่น้อง ชอบอันไหน เดี๋ยวเลยนะคะ
ขนมจีนเป็นไงบ้าง
กระหล่ำค่ะ ผักลุงตู่ค่ะ
อืมมันก็อร่อยนะ
อืม
น่ายำขนมจีนเนี่ย
อืม
อร่อยมาก
สะระแหน่
โอ้โหว่าท่านแกง
<laughs> เรื่องเร็วกว่าวะ
ว่าท่านเลย
ตัวทำผิด
แต่รูปสวยนะ
ไปสิ
นางเป็นตากล้องเนาะ นางถ่ายรูปสวยนะ
ปิยวันแบกกล้อง
จุ๊บแจงน่ะ อ่ะพี่น้องมาเด้อ อืมจั่ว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  เฮ้ย แต่ตีนเดียวก็สิว่าหมด น้ำเขาเห็ดบักหลายเด้พี่น้องเพื่อ มาเด้อค่ะ ดื้อยั่ววะ
เพื่อให้ได้ผักชี
ผักชี
กับผักอันนั้นนะ เออ
กับพ่อสอค่ะ พ่อสอมาเด้อค่ะเด้อ
สวัสดีครับทุกคน
มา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  ลงมือแล้วค่ะ